ตอนรับสู่เวกครับ และนี่คือ Roblox ใน map คุณหมอโรคจิต โอ้โห ตาแดงเล็บยาวตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ เราจะต้องหนีจากการไล่ล่าของคุณหมอคนนี้นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในโรงพยาบาลร้างแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครเลย เราจะต้องหาทางหนีออกจากโรงพยาบาลแห่งนี้ได้ นี่คือประตูทางออก แต่ว่ามันถูกล็อกอยู่ครับทุกคน ทำยังไงดี เราคงต้องไปหากุญแจนะ ด้านล่าง โอเค มีบันไดลงไป อ่ะ นั่นไงประตู ไปเลยดีกว่า เปิดไปปุ๊บ โอ้โห น่ากลัวชะมัด นี่มันห้องอะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นห้องผ่าตัดนะทุกคน ตรงนี้มีประตูครับ เปิดไป เป็นทางเชื่อม นี่ห้องอะไร อ้าว นั่นไงกุญแจทุกคน อ่า เราจะได้กุญแจแล้ว เราจะออกจากที่นี่ไป เอ้า เดี๋ยวก่อนนะฮะ คุณหมอเดินตามมา แล้วยังไง เราจะต้องวิ่งหนีครับทุกคนอ้ายมาแล้ว หูเล็บยาวจริง ตัวเบ้อเริ่ม ยังกระเปรตเลยทีเดียว นี่ ตรงนี้บันไดครับทุกคน ขึ้นไป โอเค และนั่นคือทางออก เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนอยู่ตรงนั้น เฮ้ย นายหลบไป อ้าว คุณหมอหาย คุณหมอไปไหน แล้วทำไมนายยืนนิ่ง คุณหมอ นั่นไงคุณหมอ เลิกเลิกลักลักอยู่ตรงนั้น เอ้า มีคนเหรอ ตอนนี้มีสองคน เฮ้ย จะไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนคุณหมอจัดการหรอก เอาไปเป็นตัวล่อ จังหวะนี้แหละ ฉวยโอกาสจังหวะนี้ โอเค เปิดประตู ได้แล้วครับตอนนี้ อ่า ตรงนั้นมีทางอยู่ ปีนบันไดขึ้นไปเลย ลอดไปในช่องตรงนี้ เป็นไงบ้างทุกคน อ่ะ ตรงนั้นทางตัน อ่ะ แต่ตรงนี้มีทางลง เดี๋ยวนะ ตกลงไปปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้มันน้ำเขียวนี่นะ เราต้องผ่านน้ำเขียว อ่า โอเค และตอนนี้เราผ่านน้ำเขียวมาแล้วครับ มาโผล่ที่ส้วม เจอใครเนี่ย สวัสดีคุณลุง เดี๋ยวก็โดนคุณหมอจับกินหรอก อ่ะ ออกไปดีกว่า เอ้า ติดประตูออกไม่ได้ เดี๋ยว กระโดด กระโดดข้ามมันซะเลย อ่ะ อุ้ย มีกล้วยด้วย แต่เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ คุณหมอตามมาอีกแล้ว ทุกคน กดสวิตช์ด่วนตอนนี้ ด่วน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 ไปแล้วจ้า เฮ้ย นี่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 อุ้ย เกือบเกือบเกือบ ทำไงดี โอ้โห คุณหมอ ไล่ตามไม่ลดละเลย เอาล่ะ ต้องปีนขึ้นท่อตรงนี้ใช่ไหม กระโดด เฮ้ย กระโดดพลาด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ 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 หนีก่อน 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 โอ้โห คุณหมอจะจับได้แล้ว รีบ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  อย่าให้จับได้เลยนะ ไม่งั้นบอกเลยว่าเสร็จคุณหมอแน่ๆ เอาละ กระโดดขึ้นไป โอเค คุณหมออยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ เราอยู่ที่สูง ถือว่าปลอดภัยแต่อย่าตกลงไปเด็ดขาดนะครับ กระโดดไปปุ๊บตามท่อนี่แหละ ปุ๊บ อย่าให้ล่วงนะ อ่ะ ตรงนั้นมีทางอยู่ โอเค มีลูกศร บอกว่านี่คือทางที่จะไปได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆอ้าวตกลงมาที่ไหนเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรด้วยทุกคน เหมือนมีคนทุบประตูโวยวาย และนี่คืออาวุธเหรอโอเคเราได้อาวุธแล้วทุกคน จัดไป นี่มีอะไรวะ มีรูปลูกศรเป็นรูปมือนะครับชี้อยู่ เราจะ ลองเปิดดูนะครับ อ้าวไม่มีอะไรโดนหลอกนี่นะ นี่เป็นอาวุธเหมือนกันแต่ว่าเราต้องใช้เงิน เงิน Robux ซื้อนะครับ เอาละครับเอาขวานมาแล้วอุ้ย zombie เพียบเลยอันนี้ กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว จัดการเดี๋ยวนะกระโดดหนีก่อนโอ้ยโดนโดนทำร้ายเหมือนกัน ไม่รู้อะสู้แล้วสู้ยิบตาอ้าวฟันฟัน เหลือสองตัวเหลือตัวเดียวเรียบร้อยครับประตูเปิดแล้วฮะตอนนี้ ข้างหน้ามีอีกไหมโอ้ข้างหน้ากับดักหมี โอเคเราต้องค่อยๆไปนะครับโอ้มีทั้งกับดักมีทั้งหลุมเลยมีกล้วยอีกต่างหาก ตรงนี้ต้องกระโดดนะครับเอ๊ะนะอึ๊บโอเค ผ่านได้สวยงามยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกชุดหนึ่งนะฮะตรงนี้รอดได้ไหม ไม่น่าจะได้แฮะสงสัยต้องโดดฮะ ทางมันแคบไปนิดนึงโอเคได้แล้ว ตรงนั้นมีประตูครับ แต่ว่ามีแถบ เหมือนแถบห้ามเข้าแต่เราจะเข้าลงไปเป็นไร นี่อะไรเนี่ย อุ้ย เป็นห้องกลไกนะครับทุกคน อันตรายเลยมีกลไกด้วย ถ้าวิ่งไปนี่บอกเลยว่าน่าจะแย่ โอเค ต้องวิ่งดูดีๆนะครับ อ่ะยังมีอีก กระโดดนะครับ กระโดดอีกทีหนึ่งโอเค กระโดดอีกทีโอเคตรงนี้มีอะไรคันโยกสวิตช์สลับลงมา อ่าเรายังไม่เจอคุณหมอนะคุณไม่รู้คุณหมอไปไหนแล้ว อ่ะละตรงนี้ออกไปอุ้ยข้างล่างเป็นลาวา ตกไปแย่แน่ๆทุกคน เราต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆไปปึ๊บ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 โอเค โอ้โหนอกจาก นอกจากต้องเดินอย่างระมัดระวังแล้วต้องมีจังหวะด้วยนะ ตรงนั้นเหมือนมีใบมีดแกว่งไปแกว่งมาอยู่ ต้องจังหวะดีๆเลยไม่งั้นตัวขาดนะปึ๊บโอเค แจ๋ว โอ้ตรงนี้ก็มีเชือกอีกไกลไหมเนี่ย ค่อยๆแล้วกัน แหม่ เสียวเหลือเกิน นี่ชาติก่อนเราเป็นนักกายกรรมหรือเปล่าเนี่ย เดินบนเชือกได้ด้วยปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวนะน่าจะเหลืออีกอันนึงนะครับ อ่ะแล้วเชือกมันทำไมอยู่ต่ำอย่างนั้นนะ ตกไปปุ๊บเสียววะโอเค ตรงพอดีนะครับค่อยๆเดิน ใจเย็นๆคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง อ่าปุ๊บเดี๋ยวนะดูดีๆก่อน ดูดูมุมกล้องดีๆก่อนอ่าโอเคไปแล้วครับ อ่ะตรงนี้ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ มันเป็นทางแฮะทุกคน มันเป็นทางด้วยล่ะปึ๊บปึ๊บ อ้า มีใบมีดแกว่งนี่อีกแล้ว ทำไมห้องนี้กับดักมันเยอะจังเลยนะตรงนี้โอ้โหพื้นเป็นหนาม แต่ไม่ใช่ปัญหาอ่ะมีลูกศรอยู่ เขาบอกว่าน่าจะเป็นทางนี้ใช่ไหม ก็ลุยสิครับ จะรออะไรโอเคปึ๊บ อ่าเจอใบมีดแล้วแต่ว่าตรงนั้นมีลูกศรบอกอยู่ น่าจะถูกทางนะโอเค ตรงนี้อ่ามีบันไดขึ้นไป สิ้นสุดทางเป็นประตูนะครับออกไปจะเป็นอะไรนะทุกคน ปึ๊บออกไป โอ้ เกิดเหตุอะไรเนี่ยมีไฟไหม้แล้วก็มีควันออกมา เดี๋ยวนะคุณหมอตามมาแล้วแหมเพิ่งบ่นคิดถึงอยู่หยกหนีดีครับ โกยตับแนบตอนนี้ หลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งไอละจ้า โอ้ ไปแล้วครับตอนนี้วิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับโอเคประตูอยู่นั้นเรียบร้อยเข้าประตูไปแล้วโอเคคุณหมอตามมาไหม เปิดประตูเข้าไปอะไรเนี่ยกระโดดปุ๊บ อุ้ย ข้างล่างเป็นหนามนะ แต่ตรงนี้คุณหมอน่าจะตามมาไม่ถึงแล้วครับทุกคน โอเคเราต้องค่อยๆโดดไปต้องโดดไปฝั่งนู้นนะครับ เราถ้าฝั่งเดียวกันไม่น่าจะโดดถึงต้องโดดสลับฟันปลาสินะ ปึ๊บโอ้ตกไปบอกได้เลยว่าไม่เหลือ โดนเหล็กแทงแน่ๆนะครับ อึ๊บอ่าตรงนี้เป็น เหลือไม้ท่อนเดียวด้วย จังหวะดีๆนะครับ จังหวะระยะทิศทางดีๆโอเคผ่านแล้วทุกคน ตรงนี้เราต้องปีนขึ้นไปนะ ปึ๊บ อ้าวติดหัวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นทางนี้ผิดทาง ไปขึ้นด้านหลังบันไดได้ยังไงโอเคขึ้นไปแล้ว โผล่มาอ้าว บอกว่าให้ดึงคันโยกนะครับปึ๊บมันมีคันโยกอยู่โอเคนั่นไงสุดทางมีคันโยกอยู่ เราต้องกระโดดข้ามเลเซอร์นะครับสีเขียวเพราะว่ามันจะตัดตัวเราขาดนะ ฮึบ ฮึบโอเคนี่แหละคันโยก ดึงไซส์เรียบร้อย เหลืออีกหนึ่ง อยู่ตรงไหนนะต้องเดินกลับไปก่อนนะ เดินกลับไปแหละ ต้องไปหาอีกอันหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บอ่า โอเคปุ๊บโอเค สุดท้ายเจาะประตูไปแล้วปุ๊บ ออกประตูไปจนได้ ห้องนั้นแน่ๆเลยมีลูกศรชี้อยู่ ปุ๊บนั่นแหละ น่าอยู่ด้านบนนะครับทุกคน ด้านบนมีทางไปอยู่นี่ขึ้นบันไดไปเลย ข้างบนมีท่อ แล้วก็โอเคกระโดดตามลังขึ้นไป อยู่ไหนนะ นั่นไงคันโยกเจอแล้วโอเคเราต้องเดินบนท่อนะครับ เราต้องเดินกระโดดข้ามท่อไปปุ๊บอ่าโอเค เรียบร้อย สับคันโยกตอนนี้ประตูเปิดแล้วครับ เราก็ประตูเปิดแล้วประตูไหนล่ะ เอ๊อยู่ไหนนะ เราต้องย้อนกลับทางเดิมนะครับระวังเลเซอร์ด้วยนะ ตัวจะขาดเอาเอาแล้วครับตอนนี้เรามาโผล่ตรงนี้แล้วครับ นั่นมันอะไรอ่ะ ดูเหมือนเป็นเหยื่อของหมอเราต้องหลีกเลี่ยงเจ้าพวกนี้ มนุษย์ดัดแปลงเหรอ เขาถูก ฉีดเชื้อโรคเข้าไปทำให้กลายเป็น zombie ใช่ไหมแล้วมีกล้วยกล้วยทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ลื่นลื่น <laughs> นอนนอนแกล้งตายโอเคมีลูกศรนะครับแต่ว่าทางมืดมากๆเลยทุกคน ค่อยๆเดินแล้วกัน พวกนี้น่ากลัวนะครับปึ๊บ ค่อยๆเดินตามลูกศรไป โอ้นี่ไงเขาเป็นคนป่วยที่คุณหมอจับไปฉีดเชื้อโรคเข้าเข้าตัวนะครับทำให้กลายเป็น เหมือนสัตว์ประหลาดเป็น zombie นี่ไงโอ้โหทุกคนมีหลายตัวด้วย เอาละครับ มีข้างหน้ามีตัวเห็นแวบๆนั่นไง อย่าให้มันจับได้นะค่อยๆเดิน ต้องระวังกล้วยต่างหากเดี๋ยวลื่นกล้วย เดี๋ยวงานจะงอก ปึ๊บอ่านี่อีกตัวหนึ่ง ดูท่าเดินเขาสิ ดึกดักดึกดักดึกดัก โอ้โอ้โอ้ไกลๆนะมีอีกตัวนะครับต้องระวังเลยโอ้โหตรงนี้ นี่หมู่บ้าน zombie หรือไงเนี่ย โอ้ยังมีอีกด้วย จังหวะดีๆอ่ะเจอประตูแล้วทุกคน ออกไปจะเป็นอะไรนะปึ๊บ ฟึบอ่ะ มาโผล่ห้องนี้อ้าว โอเคสับสวิตช์ก่อน กระโดดอู้มันมีเหมือนลมพัดด้วยทำให้เรากระโดดลำบากนะทุกคน ต้องระวังนิดนึงโอ้โหแล้วตรงท่อด้วย ต้องระวังเลย บังคับยากเหมือนกันนะเนี่ย กระโดดไปก็โดนเป่ากลับเหมือนกันโอเคนี่แหละพัดลมตัวเบ้อเริ่มเลย ไม่ใช่ปัญหา ปีนไปด้านบนตรงนี้มีทางครับ ลงไปจะเป็นอะไรนะ เราวิ่งไปก่อนแล้วกัน นั่นไง อุ้ยมีน้ำท่วมห้องด้วยล่ะ ยังไงดีเนี่ย เอาลงไปแล้วกันไม่ว่ากัน กระโดดไปตามของที่ลอยน้ำอยู่นะเอาตกน้ำ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกทีปึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอเค อย่างนี้อึ๊บ จึ๊บนี่โต๊ะลอยน้ำได้นะครับโดดไปตามโต๊ะปุ๊บแม่ ใครมาทำน้ำท่วมตรงนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับห้องห้องนี้เนี่ย โดดปุ๊บ โอเค ทีเดียวโอเคเข้าประตูไปแล้วทุกคน ข้างหน้าเป็นอะไรฮะ เป็นด่านกระจก อ่ะผ่านด่านกระจกมานี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้องค่อยๆเดินนะครับตรงนี้ทางมันแคบนิดเดียวเลยอ่ะ โอ้ หวาดเสียวน่าดู ดูแล้วต้องอย่างนี้อื้อหือ ค่อยๆกระโดดจึ๊กจึ๊กอื้อหือกระโดดไปโอเค เหมือนเราต้องพยายามปีนไปในที่สูงนะครับไปตามทางนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนปึ๊บอ่ะต้องตรงๆด้วยนะครับ บันไดมันจะมีช่องที่เราสามารถโผล่ไปได้อยู่เดินไปทำท่อแป๊บ อ้าวตรงนี้ซ้ายหรือขวาแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละ โอ้โห ด้านบนมีทางขาดด้วย เราต้องโดดใช่ไหมแล้วเราจะโดดพ้นไหมเนี่ยลองดูแล้วกัน ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่อึ๊บ อ่าตรงนั้นเป็นพื้นแฮะ น่าจะปลอดภัย ต้องโดดไปที่พื้นนะครับ เดินไปได้เปล่าโอเคโดดดีกว่า อ่า ตรงนี้ก็ใช้ความสามารถในการกระโดดจึ๊บโอ้ติดหัวอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองก่อน <laughs> ไม่งั้นโดดไม่ผ่านแน่ๆนะครับ โอเคเปลี่ยนมุมมอง อ่ะ เอาอีกแล้วตรงนี้ เป็นโค้งเหล็กแล้วโค้งเหล็กมันขาดด้วยทุกคน ไอ้ตรงกลางมันลอยได้ยังไงเนี่ย ทำไมมันเป็นโครงเหล็กลอยได้วะ งง อ่าตรงนั้นมีประตู เรากำลังจะพ้นจาก ห้องนี้แล้วนะครับโอ้โหหวาดเสียวน่าดู ออกประตูไปเลยดีกว่าเป็นอะไรเอ่ยอ้าว มันบอกมีลูกศรด้วยแฮะ ตรงนี้มีสองประตูประตูนี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัย ออกไปอุ้ยเฮ้ยลูกบอลลูกบอลโอ้ยเกือบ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  โอ้ย โดนทับนี่ตายเลยนะครับอ๋อโอเคเข้าใจละ เราต้องพยายามวิ่งครับแล้วก็ไปหลบฟุบอ่า ต้องใจเย็นๆช้าๆนะครับดูจังหวะดีๆไปแล้วจ้า โอ้ฟุบไม่ได้แอม นะฮะรอดูจังหวะตรงนี้หน่อย โอเคไปแล้วจ้า เรียบร้อยครับเข้ามาถึงตรงนี้เป็นไงบ้างโอเคมีประตูเปิดไปปึ๊บเอาละครับเลเซอร์อีกแล้ว ต้องปิดไฟให้หมดปิดไฟให้หมดอ๋อตรงนั้นมันมีเหมือนม่านไฟฟ้ากั้นเราต้องหาสวิตช์นั่นไงเราเจอแล้ว ลูกศรชี้อยู่ตรงนั้นนั่นเอง เราต้องดับไฟก่อนโอเค แล้วก็ ยังไงดีเดินกลับทางเดิมปุ๊บ ต้องค่อยๆกระโดดกลับไป เลเซอร์ยังทำงานอยู่นะครับ โอ้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเกือบโดนไปละ อ่าค่อยๆค่อยๆใจเย็น ใจร้อนไม่ได้เลยครับ เอาละม่านพลังหายไปแล้วนี่นา เดี๋ยวนะทางนี้สิโอเคบ้านพลังอยู่ทางนี้ โอเค ออกไปจะเจออะไรนะ ปึ๊บ มีอะไรอ่ะ เฮ้ยมีทางออกเราเจอทางออกแล้วทุกคน โอเค อ้าว เดี๋ยวนะเอาชนะโอ้ยโอเคเรามีบาซูก้าครับทุกคนยิงบึ้มโอ้โหยิงทีระเบิดเลยเอามีหลายตัวเหรอ บ้าบอบึ้มโอ้โหมันแยกร่างได้หรือไงเนี่ยทุกคนโอเคไม่เป็นไรเรามีบาซูก้าอยู่แล้วตอนนี้อาวุธหนัก จัดไปบึ้ม มาเลยมีขวานเรามีบาซูก้าโอ้โหยิงจ่อๆโอ้โหทำไมมันแยกร่างได้ล่ะมันมีหลายตัว บึ้มอุ้ยทางไหนทางไหนโอเคทางนี้ โอ้โห ทางนู้นก็มาอีกแล้วฟิว บึ้มโอ้โหยิงแม่นด้วยโอ้ยแจ๋ว ทางไหนอีกทางไหนอีกโอ้ทางนู้นมาแล้ว มันแยกร่างได้หรือไงมันเป็นเชื้อโรคหรือไงเอาไม่โดนยิงไม่โดนแย่แล้วทุกคนบึ้มโอ้โหใกล้ๆบึ้มโอ้โห ยิงจ่อๆอ่ะตรงนั้นมาอีกแล้ว โอ้มาสองตัวเลย มาเลยเด็กๆบึ้มนี่ โอเคพลังมันจะหมดแล้วเอายิงไม่โดนโอเคเรียบร้อยฮะ ดูเหมือนว่าคุณจะหนีออกจากโรงพยาบาลนี้ได้อ่า นั่นไงทางออกน่าจะเรียบร้อยครับ น่าจะจบแล้วล่ะโอเคใครที่ชอบเล่นตามมาได้นะครับแล้วฝากติดตามในช่อง YouTube Channel Awake นะครับรวมไปถึงเพจ Facebook Awake Game ด้วยนะครับวันนี้ถือว่าภารกิจหนีหมอโรคจิตสำเร็จด้วยดีนะครับหนีออกจากโรงพยาบาลก่อนดีกว่าใครอยากให้เล่นเกมไหนก็เม้นต์กันมาได้วันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ